คำสั่งต่อไปนะครับ ถ้าหากว่านักเรียนต้องการที่จะจัดข้อความให้อยู่กึ่งกลางของหน้าเอกสารเว็บนะครับ หรือว่าอยู่กึ่งกลางของหน้าเว็บเพจนะครับ เราสามารถใช้คำสั่งที่ชื่อว่าคำสั่ง center นะครับ center center ที่แปลว่ากึ่งกลางนั่นเองนะครับ เพื่อใช้ในการจัดการกับข้อความหรือว่ารูปภาพต่างๆได้นะครับ ซึ่งคำสั่ง center ก็จะอยู่ภายในคำสั่ง body อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็สามารถใส่ข้อความลงไปในที่นี้ครูจะใช้การจัดข้อความให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ครูก็คัดลอกมาเหมือนเดิมเพื่อสะดวกรวดเร็วในการพิมพ์นะครับ ถ้าต้องการให้ข้อความส่วนไหนหรือว่าประโยคส่วนไหนอยู่กึ่งกลางของหน้าเว็บเพจนะครับ นักเรียนก็สามารถใช้คำสั่ง center นะครับ center center นะครับนำหน้านะครับ หรือว่าอยู่หน้าข้อความนั้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำสั่ง center เมื่อสิ้นสุดข้อความที่เราต้องการจะให้จัดกึ่งกลางนะครับ ก็จะได้ตามที่เห็นนี้นะครับ ก็คือใช้คำสั่ง center ด้านหน้าข้อความที่ต้องการให้อยู่กึ่งกลาง แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำสั่ง center เมื่อสิ้นสุดข้อความที่ต้องการให้อยู่กึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะดูผลลัพธ์โดยการเซฟนะครับ เมนูไฟล์ และก็เซฟ เช่นเดิมนะครับ ต้องใส่นามสกุลของไฟล์เรียบร้อยก็คือนามสกุล .html นะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Save ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์นะครับ Center เมื่อกี้ครูเซฟว่า Center นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาจะเห็นว่าข้อความเนี่ยอยู่กึ่งกลางของหน้าเว็บนะครับ พอดีนะครับ อันนี้คือคำสั่ง Center นะครับ